กินลูกชิ้นกินลูกชิ้นไม่ต้องข้างบนนู่นเอามาเร็ว
กินไม่รู้
อันนี้ก็ซื้อมา ไอ้ยาก็อันนี้ก็ลูกก็ซื้อมาเนี่ย
เอาคุณไปแล้ว ไอ้นั่นอยู่ในนั่นนะ
อะไรก็เอามาให้ทีตาไปไปเปิดเอามาให้หน่อยเร็ว เอาลูกชิ้นมาก่อน เอาลูกชิ้นมาให้ลูกบ่าวก่อน ไอ้ลูกบ่าวแม่กินลูกชิ้นไหมจ๊ะอ่านี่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  เอา เออลูดลูดลูด <laughs> งานและกินกันไป คนไม่ต้องกินแหละนะให้แมวให้ม้ากิน เอาเข้าไป
กินอยู่แล้วเฝ้ารถเฝ้า
อ่า ฮะ เอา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 เสียบเอาเอาอะไรทับไว้ก็ได้อย่าให้มาใส่มือแม่
นอนเฝ้ารถ
อะไรทับไว้
เช่าพระมานั้นสองร้อย
ที่ไหนนะ
รถหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดมาจากไหนล่ะ
เช่ามา
เช่าที่ไหน
ไปใส่ของเลย
เออ แม่ไม่มีเวไปใส่ไหนอ่ะ
เพื่อน
ไปใส่ไหน ใส่ที่ไหน
ได้แถวในตลาดก็มี
แล้วไม่ ไม่ให้ลูกมั่ง
เอาเลย พวกมีทั้งนั่นไปใส่เขาจะ
นั่นทั้งพวงนั่นก็หลวงปู่ทวดเหรอ
ไปใส่กรอบไปหมด
เอา สามอันก็พอแล้วนะน้องนะ เฮีย นี่เวลาให้กินนะมือมันไม่ไม่โดนมือเลยนะ ไม่โดนมือเลยนะ มารยาทดีจะตายเขาเอาลูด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 เด้อนั่นแหละ
กินตับไก่วันชื่นนอนงับงับงับแมวคว้ามับจากกับจากปาก ก็จะปีแล้ว กิน
คนกินอันนี้อะลูกอันนี้เอาให้หมาเลยนะ
เห็นแมวแย่งแล้วก็ไม่แย่งนะนอนดูเฉย
อันนี้ให้หมาแล้วนะลูกนะ อันนี้ให้หมาแล้วคนกินนะเนาะ
ไปตัวนู้นน่ะ
ไอตัวไหนไอตัวโน้นได้กินพักแล้ว
ไปตัวนู้นก็กินไป
ว้าย สุดยอดสุดยอด
ไม่ไม่หรอก
พ่อละไหม หกสิบบาทหกสิบบาทนี่หมาทั้งนั้นเลย
เนื้อไหม เนื้อไหม ยังมีอยู่
ลูกอ่ะ แบ่งไปเลยแบ่ง
เอาไปเนื้อสองไม้ ไม่อยากกินมาเลย
เอาที่ที่เหลือก็
เอาไปแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ยจะไปแก แกเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหน
ไป